ค่ะ เพื่อนๆเราวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดกะเพราทะเลนะคะ เราก็เตรียมเครื่องปรุงทุกอย่างเอาไว้แล้วนะคะ มีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้ง เสร็จแล้วเราจะตั้งกระทะ พอไฟร้อนนิดเดียวเราก็จะใส่กระเทียมลง อ่า กระเทียมเรายังไม่ใส่นะคะ เราจะเอาปลาหมึกลงไปผัดก่อน เพราะว่าเราป้องกันไม่ให้กลิ่นมันฉุนรุนแรงมากนะคะ ให้ปลาหมึกเขาตึงๆ ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยกุ้งนะคะ กุ้งเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเลย วันนี้เราจะผัดกะเพราทะเลไปทานกับขนมจีน เราเราได้กะเพราแดงมาค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาผัดกะเพราทะเล กะเพราแดงหอมมากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพอกุ้งเริ่มแดงหน่อยๆ เราจะใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยค่ะ ปลาหมึกเราไม่ได้ลอกหนังนะคะ เราซื้อปลาหมึกสดมาจากตลาด ไม่ต้องลอกหนังก็ทานได้ค่ะ รอให้กุ้งค่อยสุกหน่อย กุ้งเราจะเหลือหัวไว้นะคะ เพราะว่าหัวหัวของกุ้งมันจะทำให้น้ำผัดออกเป็นสีแดงๆ มันจะมีมันหัวอยู่ที่กุ้งอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ พริกลงไปเลย พริกนี่จะตำก็ได้นะคะ จะซอยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ ช่วงนี้เราก็ใส่ผงปรุงรสได้เลยค่ะ น้ำตาล เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ผงซุปหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้กะเพราเราจะใส่น้ำเยอะค่ะ เพิ่มผงซุปให้รสชาติเขาอร่อยขึ้น เสร็จแล้วซอสฝาเขียวหน่อย น้ำมันหอยค่ะ ปรุงรสตามความชอบเลยนะคะ น้ำค่ะ เราจะไม่ได้ผัดแบบแห้งๆนะคะ เราจะใส่น้ำเยอะๆ เพราะเราจะเอาไปราดขนมจีน เสร็จแล้วเครื่องปรุงประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าจืดก็ใส่น้ำปลา เดี๋ยวเราจะชิมก่อนว่ามันจืดไหมอืม จืด จืดนิดๆ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาอย่างนี้ก็ได้ เราจะไปราดขนมจีน กะเพราทะเลค่ะ ดัดแปลงได้นะคะ วันนี้เราไม่ทานกับข้าวสวย เราจะทานกับขนมจีนค่ะ นี่กะเพราแดงนะคะที่เราได้มา กะเพราแดงเผ็ดร้อนค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ทำกันแบบง่ายๆ ถ้าใครไม่ชอบน้ำเยอะๆ เราก็ใส่น้ำน้อยๆ อันนี้เราจะไปทานขนมจีนก็เลยต้องใส่น้ำเยอะนิดนึง ชิมค่ะ อืม อร่อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่จาน เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เมนูกะเพราทะเลของเรานะคะ ทะเลของเราก็มีกุ้งกับปลาหมึกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ วันนี้เราใส่น้ำเยอะนิดนึงนะคะ เราจะไปทานกับขนมจีนค่ะ เมนูกะเพราทะเลค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ ไปทานขนมจีนกันค่ะ